ขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ในเช้าวันนี้เรามีความชื่นชมยินดีที่มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าร่วมกัน มีพี่น้องหลายที่หลายแห่งมานมัสการพระเจ้า เราเป็นประชากรของพระองค์ นมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรที่บ้านจุดประกาศและตามที่ต่างๆเราได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเพราะโลกนี้เป็นพระวิหารของพระเจ้า มีเพลงบทหนึ่งที่เราชอบร้องตอนเด็กๆและเพลงบทนี้ก็มีเนื้อร้องที่มีความหมายว่า ลำธารเล็กๆพูดว่า โอจงให้โอจงให้ ลำธารเล็กๆพูดว่าโอจงให้ จงให้เสมอ ฉันรู้ฉันเล็กแต่ฉันไปสู่ที่ใด ฉันทำทุ่งนาเขียวขจี เราจงให้ด้วยใจยินดี เราจงให้ด้วยใจยินดี ยินดียินดียินดีให้ ยินดีให้ ทุกวัน พี่น้องทั้งหลายร้องบทเพลงนี้ได้ไหมครับ หลายคน ก็งอกหัว ลอกได้ พี่น้องครับพระเยซูตรัสว่า เราให้การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พระเยซูตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าครั้งหนึ่งพระเยซูเสด็จไปพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณวิหารของกรุงเยรูซาเล็มนั้นได้แบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1เป็นลานของคนอิสราเอล ส่วนที่2เป็นลานของปุโรหิต และส่วนที่3เป็นลานของสตรี ในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จไปนั้นพระเยซูเสด็จไปที่ลานของสตรี ในลานบริเวณนี้มีตู้เก็บเงินอยู่7ตู้ เพื่อรับเงินภาษีบำรุงพระวิหาร และอีก6ตู้นั้นเป็นตู้สำหรับผู้ถวายด้วยความสมัครใจ เมื่อพระเยซูเสด็จไปที่นี่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นหญิงม่ายคนหนึ่ง เธอนำเงินเหรียญทองแดงเล็กๆ2เหรียญเป็นเงินทั้งหมดที่เธอมีอยู่ อาจเป็นไปได้ว่าเงินที่เธอได้รับการเลี้ยงชีพตามบทบัญญัติของโมเสส ซึ่งกล่าวไว้ว่า บรรดาประชากรของพระเจ้าต้องนำทศางมาถวายเพื่อเลี้ยงหญิงม่ายเด็กกำพร้าคนยากจนคนต่างด้าวและคนเลวี พระเยซูทรงสอนศิษย์ของพระองค์ว่าหญิงคนนี้เอาเงินของเธอถวายแด่พระเจ้าทั้งหมด แม้ว่าเธอจะมีเพียงแต่เล็กน้อยก็ตาม พระเยซูทรงชื่นชมจิตใจของเธอทำไมเธอมีความเชื่อมีความศรัทธาและมีความกล้าหาญมากขนาดนั้น เช่นเดียวกันครับพี่น้อง พระเยซูคริสต์ทรงชี้ให้เราทั้งหลายให้ท่านและข้าพเจ้า ได้เห็นท่าทีภายในหัวใจของเรา ที่เราจะมีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้า ให้เราเห็นหัวใจของเธอผู้หญิงคนนั้นที่เต็มล้นด้วยความไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกครั้งที่เราถวายที่เราแบ่งปันที่เราเป็นผู้ให้ พี่น้องและข้าพเจ้ามีท่าทีอย่างไรในใจของท่านและในใจของข้าพเจ้า ถวายแล้ว ให้แล้วแบ่งปันไปแล้ว พี่น้องมีความสุข หรือพี่น้องมีความทุกข์ พี่น้องมีความกลัวหรือพี่น้องมีความกังวลใจ พี่น้องมีความยินดีหรือพี่น้องยังไม่แน่ใจ พี่น้องทั้งหลาย พระคริสตคัมภีร์หนุนใจเราว่า มีการถวายมีการแบ่งปันมีการให้ เป็นเส้นทางที่จะนำชีวิตเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จ หลายครั้งเรายังเข้าใจว่าการถวายการให้และการแบ่งปันนั้นไปสู่ความขาดแคลนในชีวิต แต่ตรงกันข้ามในพระวจนะของพระเจ้า หากการถวายการให้การแบ่งปันของเรานั้นอยู่บนพื้นฐานของความรักความเมตตาความเชื่อความศรัทธาความไว้วางใจในพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนให้เราเติบโตขึ้น พระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนพระพรในชีวิตเราอย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุด เพราะสิ่งนี้พระเยซูได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ว่า จงให้เขาแล้วพวกท่านจะได้รับ ด้วยแบบอันยัดสั่นแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะรับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน พี่น้องคงจำได้ หลังจากที่พระเยซูเทศนาสั่งสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูทรงทำการอัศจรรย์รักษาคนตาบอดให้มองเห็นคนป่วยให้หายคนพิการให้เดินได้ แม้แต่คนที่ตายมาแล้วพระองค์ทรงชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย บรรดาประชาชนทั้งหลายได้เข้ามาเฝ้าพระเยซูฟังคำสอนของพระเยซูฟังคำเทศนาของพระเยซูและขอพระเยซูช่วยรักษาเขาให้หาย ในเวลานั้นมีคนมากมายมาล้อมรอบพระเยซูฟังพระเยซูจนจรดค่ำ พระเยซูปรารถนาที่จะเลี้ยงอาหารผู้คนเหล่านั้น แต่ศิษย์ของพระเยซูคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลิป ฟิลิปบอกพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้า ค่าแรงงาน พระองค์เจ้าข้าค่าแรงงานค่าจ้างทำงานรวมกัน8 เดือนก็ไม่พอซื้ออาหารเลี้ยงผู้คนเหล่านี้ แต่ศิษย์ของพระเยซูคนหนึ่งชื่อว่าฟิลิป ฟิลิปบอกกับพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้ามีเด็กคนหนึ่งมีขนมปัง5 ก้อนกับปลาอีก2 ตัวแต่จะพออะไรกับคนมากมายขนาดนี้ ในศิษย์ของพระเยซูมีความสงสัยณเวลานั้นในสิ่งที่พระเยซูตรัส และพระเยซูจึงบอกให้บรรดาประชาชนเหล่านั้นนั่งลงไปในพื้นหญ้า และประชาชนก็นั่งลงไปในพื้นหญ้านับจำนวนเฉพาะผู้ชายได้ 5,000 คน พระเยซูคริสต์เจ้าได้เด็กน้อยนั้นได้นำขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวมาถวายให้กับพระเยซู และพระองค์ทรงรับไว้ พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นบนฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงอธิษฐานพระองค์ทรงขอบพระคุณพระเจ้า แล้วพระองค์ทรงแบ่งขนมปัง และพระองค์ทรงแบ่งขนมปังให้กับบรรดาประชาชนที่นั่งอยู่บริเวณนั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิง พระองค์บิพระองค์แบ่งพระองค์ให้พระองค์บิพระองค์แบ่งพระองค์ให้ ทุกครั้งที่บิทุกครั้งที่แบ่งทุกครั้งที่ให้ขนมปังนั้นก็เกิดเพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ พระคัมภีร์บอกว่าหลังจากนั้นเขาทั้งหลายยัง เก็บขนมปังและปลานั้นเหลืออีกตั้ง12 กระบุงเต็ม พี่น้องที่รัก สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้อะไรเป็นไปได้อย่างไร มีอะไรที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ มีอะไรบ้างที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ผ่านชีวิตของเราที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ผ่านหัวใจ ผ่านมือผ่านขนมปัง5 ก้อน ผ่านปลา2 ตัวผ่านชีวิตของเด็กชายคนนั้นที่เขาถวายให้กับพระเยซูด้วยความรักและด้วยความเต็มใจ พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ผ่านคนทุกเพศผ่านคนทุกวัยผ่านคนทุกลักษณะในชีวิตของเรา และเราจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตผ่านความเชื่อผ่านความรักของบุคคลนั้นที่มีต่อพระองค์ และพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ในสิ่งที่เรามีผ่านในสิ่งที่เราเป็นแม้จะน้อยนิดเพียงใดพระองค์ก็ทรงกระทำให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นได้ พี่น้องที่รัก สิ่งดีอันใดก็ตามเมื่อเราถวายแด่พระเจ้าด้วยใจรักด้วยใจศรัทธาด้วยใจที่ไว้วางใจและใจเมตตาทำตามพระทัยของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นวัน เป็นเวลาเป็นความรู้เป็นความสามารถเป็นการเรียนหรือเป็นส่วนทรัพย์ที่เรานำถวายและแบ่งปัน เราจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เราจะไม่ขาดแคลน แต่เราจะมั่งคั่งในความสุขเราจะมั่งคั่งในความชื่นชมยินดีเราจะมั่งคั่งในความหวังเราจะแข็งแกร่งทั้งจิตใจจิตวิญญาณและร่างกายของเราเราจะมีความชื่นชมยินดีเราจะไม่ขาดแคลนสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ พี่น้องที่รัก เมื่อหญิงม่ายคนนั้นได้ถวายในตู้เก็บเงินพระวิหาร เธอเข้าใจดีว่าพระเจ้ารักเธอ พระเจ้าอวยพรเธอ เธอรู้ว่าเธอถวายเพื่อที่จะดูแลพระวิหารของพระเจ้า ช่วยเหลือหญิงม่ายช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือคนยากจนช่วยเหลือคนต่างด้าวเช่นเดียวกับเธอที่เธอเคยยากจนมาก่อน เช่นเดียวกับชีวิตของเธอที่ได้รับการเลี้ยงดูการเอาใจใส่ เพราะหญิงคนนี้เป็นหญิงม่าย เธอได้รับมาตลอด เธอรับการดูแลจากพระเจ้าผ่านพันธกิจของพระวิหาร ที่ช่วยเหลือเธอตามพระบัญญัติของพระเจ้าทางโมเสสดังกล่าวมาแล้ว เธอสัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้าเธอสัมผัสถึงความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีต่อเธอและมีต่อคนมากมาย เธอบอกกับหัวใจของเธอว่าเธอไม่ปรารถนาที่จะเป็นผู้รับอีกต่อไป แต่เวลานี้เธอปรารถนาที่จะเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปันผู้ถวาย เหรียญทองที่เธอมีอยู่แม้จะไม่มากในสายตาของคนอื่นแต่มันมีค่ามีความหมายมันมีความสำคัญในชีวิตของเธอเธอจึงมอบถวายในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า อาจเป็นเพราะว่าเธออยากจะมีส่วนในการดูแลพระวิหาร และเธออยากจะมีส่วนในการดูแลคนอื่นเหมือนอย่างที่เธอได้รับการดูแลการช่วยเหลือเพราะเธอรู้ว่าการถวายของเธอนั้นพระองค์จะไม่ทรงให้ทำให้เธอขาดแคลนในสิ่งใด พี่น้องที่รัก ท่านและข้าพเจ้า จะแบ่งปัน จะถวาย จะให้อะไร กับพระเจ้าบ้าง ในชีวิตของท่าน และชีวิตของข้าพเจ้า 2-3 ปีที่ผ่านมาคริสตจักรได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนเด็กๆในชุมชน ที่อยู่ในเมือง ช่วงคริสต์มาสช่วงอีสเตอร์และช่วงวันเด็ก ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่อยู่ในเมือง เป็นเด็กๆต่างด้าวที่พ่อแม่อาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ มาทำงาน ทางคริสตจักรก็มีภาระใจและอธิษฐานเผื่อในชุมชนแห่งนี้ ทางคริสตจักรได้สอบถามสมาชิกคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีความสามารถการทำงานทางด้านศิลปะ ทางคริสตจักรก็ถามเธอว่า เธอพอจะมีเวลาไปสอนงานศิลปะให้กับเด็กๆในชุมชนได้หรือไม่ เธอตอบทันทีว่าเธอยินดีและเต็มใจ เพราะชีวิตของเธอครั้งหนึ่งเธอก็เป็นเหมือนเด็กเหล่านั้น ที่พระเจ้าทรงช่วยเธอผ่านคริสตจักรแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเวลานี้เมื่อเธอเติบโตได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้วเธออยากจะเป็นผู้ให้ เธออยากจะเป็นผู้แบ่งปันบ้าง พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์หนุนใจเราทั้งหลายให้เรามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าในโลกนี้ด้วยการถวายด้วยการให้ด้วยการแบ่งปัน ให้สิ่งดีที่เรามีให้สิ่งดีที่เราเป็นเพื่อจะดูแลพระวิหารของพระเจ้า ดูแลคริสตจักรของพระเจ้าให้สวยงามเป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศี เพื่อเราจะดูแลพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรผู้คนในชุมชนในสังคมหญิงม่ายเด็กกำพร้าคนยากจนคนต่างด้าวและเลวีเหล่านั้น การถวายการให้การแบ่งปันด้วยใจด้วยความเต็มใจด้วยความเมตตาและความรักที่มาจากพระเจ้านั้นเราจะมีสันติสุข การถวายของเราจะมากจะน้อยนั้นยิ่งใหญ่ในสายตาของพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะเราถวายด้วยความยิ่งใหญ่ในความรัก พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์ได้บอกว่านี่แหละคนที่หว่านเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยนึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี และพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่แล้วท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดี ทุกอย่างด้วย พี่น้องครับ ข้าพเจ้าเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังอยู่เสมอ ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่ 17 เป็นเรื่องราวของพระเจ้ากับผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่าเอลียา ในช่วงเวลานั้นเอลียาในแผ่นดินของอิสราเอลเกิดความกันดารอาหารข้าวยากหมากแพง ตลอดทั้งบริเวณโดยรอบผู้คนอดอยากทุกข์ยากลำบาก พระเจ้าบอกเอลียาว่าให้ไปหาหญิงคนหนึ่งเพื่อขออาหาร เอลียาฟังเสียงของพระเจ้าเดินทางตามหาหญิงม่ายคนนั้นจนกระทั่งพบหญิงม่ายนั้นที่เมืองสาเลฟัต เอลียาขอน้ำจากเธอ และเธอก็จะเอาน้ำให้กับเอลียา ขณะที่เธอเหลียวหลังไป เอลียาก็ขอขนมปัง เอลียาก็ขอขนมปัง เธอบอกว่าขนมปังเธอไม่มี เวลานี้ที่เธอมีก็คือมีแป้งอยู่นิดหน่อยที่อยู่ในไห มีน้ำมันอยู่เล็กน้อยที่อยู่ในหม้อ เธอบอกเอลียาว่าฉันมีอาหารเพียงเล็กน้อย คือแป้งและน้ำมันเล็กน้อยที่จะไปทำขนมปัง เพื่อเป็นอาหารสำหรับเธอและลูกคงเป็นอาหารมื้อสุดท้าย หลังจากนั้นเธอไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมากินอีกต่อไป เอลียาหนุนใจและบอกหญิงม่ายนั้นว่า ให้เธอไปทำขนมปังตามที่เธอตั้งใจไว้ แบ่งให้ฉันกินบ้าง แบ่งให้เธอกินบ้าง และแบ่งให้ลูกของเธอกินบ้าง พระเจ้าจะเลี้ยงดูเธอ พระเจ้าจะช่วยเหลือเธอ เอลียาบอกกับหญิงม่ายนั้นว่า แป้งของเธอจะไม่หมดจากหม้อ น้ำมันของเธอจะไม่หมดจากไห เธอจงไปทำขนมปัง แล้วเธอก็ไปทำที่เอลียาบอก หญิงม่ายคนนั้นก็ไปทำขนมปัง และแบ่งให้เอลียาลูกของเธอตัวเธอ เมื่อทำแบ่งขนมปังไปทำขนมปัง แบ่งให้เอลียา แบ่งให้ลูก แบ่งให้เธอ ปรากฏว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้น แป้งในหม้อก็ไม่หมด น้ำมันในไหก็ไม่ขาด จนกระทั่งถึงวันที่พระเจ้าประทานฝนตกลงมาจากฟากฟ้า แต่อีกไม่นานนัก ผู้หญิงคนนี้ก็พบความเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อลูกชายของเธอต้องล้มป่วยลงและเสียชีวิต ขอบคุณพระเจ้า เอลียามาเยี่ยมบ้านเธอเป็นช่วงเวลาที่เธอต้องการปลอบโยน เป็นเวลาที่เธอต้องการปลอบโยน เธอบอกเอลียาว่าลูกของเธอไม่สบายและลูกของเธอเสียชีวิตแล้ว เวลานั้นเอลียาปลอบโยนเธอโดยอุ้มลูกของเธอขึ้นไปที่ห้องชั้นบนของบ้าน และเอลียาก็คุเข่าลงเงยหน้าขึ้นฟ้าสวรรค์แล้วก็อธิษฐานขอชีวิตจากพระเจ้า อธิษฐานขอความหวังจากพระเจ้าให้กับแม่ม่ายคนนั้น อธิษฐานขอชีวิตให้กับลูกของเธอ พี่น้องครับ การอัศจรรย์เกิดขึ้น พระเจ้าให้ชีวิตเด็กน้อยนั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และพระเจ้าให้ความหวังแก่หญิงม่ายได้กลับมา พี่น้อง ขนมปังเพียงเล็กน้อยที่เธอแบ่งปันในวันนั้นทำให้เธอเป็นผู้ได้รับที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาในวันนี้ พี่น้องที่รัก การถวายการให้การแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่ คือการแบ่งปันการให้การถวายด้วยความรักด้วยความเต็มใจในความชื่นชมยินดี ในช่วงเวลาที่เราขาดแคลนและเรารู้สึกว่าเรามีไม่มากนัก แต่ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายท่านและท้าทายข้าพเจ้าที่เราจะแบ่งปันและที่เราจะให้ และเราจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางความขาดแคลน และ ความมีไม่มากนั้นเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านและหนุนใจตัวข้าพเจ้าเองด้วย พระเจ้าทรงสำแดงความรักอันมั่นคง ของพระองค์ทางองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสละความมั่งมีและพระองค์ทรงสละความมั่งคั่งในสวรรค์ พระองค์เสด็จมาในโลกนี้เพื่อรับเอาความยากจนรับเอาความขาดแคลนรับเอาความตายแทนเรา เพื่อเราจะได้เป็นคนที่มั่งมี ในความหมายนี้มั่งมีในความสุขมั่งมีในความชื่นชมยินดีมั่งมีในความหวังมั่งมีในความเชื่อมั่งมีในความรักและมั่งมีในชีวิตนิรันดร์ และเราจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้เลย ขณะเดียวกันพี่น้องที่รักพระเจ้าทรงหนุนใจเราพระคัมภีร์หนุนใจเรา ที่เราจะรัก ที่เราจะแบ่งปัน ที่เราจะถวายตัวของเรารับใช้พระเจ้ารับใช้ผู้อื่นตามที่พระองค์ทรงรักเรา ทรงช่วยเรา พระองค์ทรงรู้ว่าการที่เราให้การที่เราแบ่งปัน การที่เราถวายเพื่อพระองค์เพื่อคนอื่นนั้น เราจะมีความสุขและเราจะมีความชื่นชมยินดีตลอดไป เป็นนิจนิรันดร์ พระเยซูจึงบอกว่าการให้จึงเป็นเหตุให้มีความสุข ยิ่งกว่า การรับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ ประทานพระเยซูคริสต์ ให้มาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อรับเอาความขาดแคลน รับเอาความทุกข์ยาก รับเอาความตายในความบาปผิดของข้าพเจ้าทั้งหลาย และในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเอง พระองค์ทรงให้ความหวัง ให้ชีวิตนิรันดร์ ให้ความมั่งมี ทั้งในแผ่นดินโลกนี้และในแผ่นดินสวรรค์ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงนำพา และพระองค์นำทางชีวิตมาจนถึงบัดนี้ พระองค์ทรงให้เวลาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายจนมาถึงปี 2024 และพระองค์ทรงให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ประทับอยู่ท่ามกลางข้าพเจ้าหลาย เพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือผู้นำทางและเพื่อ นำพาชีวิตของทั้งหลายให้มีความหวังให้มีความสุขให้มีความชื่นชมยินดี ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาประทับและสถิตอยู่กับพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลาย และขอพระองค์ทรงอวยพระพรในชีวิตของพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ให้บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความรักของพระองค์ เพื่อพระพรอันประเสริฐของพระองค์จะหลั่งไหลผ่านตัวชีวิตของข้าพเจ้าหลายไปสู่ผู้อื่นต่อไป พระบิดาเจ้าสิ่งใดที่ขาดอยู่แล้วขอพระองค์ทรงประทานให้ สิ่งใดที่มีอยู่แล้วสิ่งดีนั้นขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนและเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้นทุกวัน เพื่อข้าพเจ้าหลายจะเป็นผู้ที่ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ข้าแต่พระเจ้าจึงขอมอบคริสตจักรของพระองค์ชีวิตของข้าพเจ้าหลายชุมชนสังคมในโลกนี้ที่จะมีการให้การแบ่งปันการดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปจนกว่าวันที่พระองค์จะได้เสด็จมาในโลกนี้รับข้าทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์รับบำเหน็จความมั่งคั่งความบริบูรณ์ในแผ่นดินสวรรค์มงกุฎอนิรันดร์ที่ไม่มีวันจะร่วงโรยในแผ่นดินของพระเจ้าตลอดไป ทั้งสิ้นนี้วิงวอนทูลขอและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน